กินข้าวเช้าทุกคน แค่นี้เนี่ย ฉันกินมื้อเช้าฉันนะ มา กินข้าวกินข้าวน้ำพริกนรก หอมหอมหอมชื่นใจทุกคน หอมจริง มันเป็นหอมทอดกระเทียมทอดนะเนาะพริกขั่วหอม อือหือ อืม จะหอมกระเทียมนี่ก็กรอบกรอบ กินไปสองมื้อแล้วเนาะ ไขมันจะขึ้นนะ <laughs> อร่อยอ่ะ อืม มันกากหมูก็ยิ่งกรอบ คือมันกรอบทุกอย่าง หอมกระเทียมฉันก็กรอบมา อร่อยจริงๆทุกคน
เมื่อวันเสาร์ไปตลาดนะ ปีนี้ปีโอ้ มาตอนเช้าหน่อยไป
ฉันขายถูกเลยเนี่ย
ทางทางยาไป
ร้านอื่นก็ขายแพงกว่านี้นะ ร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งร้อยเนี่ย
เอาไว้
ตกโลแล้วเท่าไหร่อะ ไม่ถึงเจ็ดร้อยนั้นเนี่ย หกร้อยกว่าเนี่ยอืม เมื่อห้าปีที่แล้วฉันยังขาย โลละห้าร้อยเลย เมื่อห้าปีที่แล้วนะ อืม กรอบกรอบ เมื่อห้าปีที่แล้ว ถุงละร้อยนี่ฉัน ฉันขายสองขีดนะอืม <coughs> เดี๋ยวนี้มันไม่ได้จริงๆทุกคน ของมันแพงทุกอย่าง ก็ให้ขีดครึ่งแล้วเนาะร้อยห้าสิบกรัมมันเนาะหนึ่งร้อยแล้ว คุ้มทุกคน อืม ข้าวร้อนๆก็ลองดูกันเถอะ จะลองนึกถึงจะฟินแค่ไหนอ่ะ แค่กลิ่นหอมนี่ก็โอ้โหนี่ อืม กากหมูไม่แข็ง รับรองได้กรอบ รีบสั่งกันนะ อืม
อยู่อยู่
ฉันไม่สนกับข้าวอย่างอื่นแล้ว <laughs> ต้องทำด้วยเนาะ กำลังเห่อซะ <laughs> กับข้าวมันไม่กินเลย <laughs> กินก็น้ำพริกอันนี้อย่างเดียว <laughs> อืม อื
ฮัลโหล
แตงยายดำเขาเก็บมาให้เขาปลูกเองใหม่ๆสดๆอืม
โหล โอ้โห ลอยที่บ้านนะเท่ ก็จะไปไหนแล้วเราก็อยู่บ้านนะ
อืม อร่อย
งง
อืม
ไม่คุณ
อร่อยอร่อย
ก็มาช่วยเขาตั้งน้ำพริกกันสิ
อืมอืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็วันนี้ก็เสร็จตั้งหลายวันก็วันนี้เขาตักไม่ทันเขาคนเดียวให้เขาก็เรียกตัวมาช่วย เออ
อร่อยมาก
เออ
อืม
โอ้โห ว่าจังเย็นไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ข่าวเลยว่า อืม
ใครไม่เชื่อก็ลองสั่ง ลองสั่งไปกินดูนะ
วัดคุ้ง
ถ้าไม่อร่อยจริงมาตบจนถึงบ้าน
อืม
<laughs> ท้าให้มาตบถึงบ้านเลย <laughs> มันอร่อย อืม เห็นไหม
เนี่ยเขาขอใส่
อืม
ตรงนี้
อืม อร่อยมาก อุ้ย กากหมูกระเด็นเลยอืม คลุกข้าวกินนี่นะกับข้าวอื่นไม่กินเลยนะฉันนะอย่างนี้เนี่ย แกงส้มมีปลาทูมีไม่กินกินเงี้ย <laughs> อืม อืม
เค็มเจ๊มันเค็มมากเลย เค็มเค็มเพราะเยื่อเยื่อมัน เยื่อมันเป็นปลาอุปุย เขาบอกว่าจะไม่
มีติดบ้านไว้
กินดีนะ แกทำอะไรแกก็อยาก
ไม่ต้องเรื่องมากเรื่องกับข้าวเลยคน ไข่เจียวสักฟองก็แบบไข่ต้มก็แบบ
ฉันนี่ พริกไทยออกเลยกินแล้วโอ้
มีติดโต๊ะกินข้าวไว้เนาะโรยๆ
เรียบร้อยเหมือนกันเนาะ ปลาเค็มเค็มมากเลยเผ็ดเลย
อืม
ตู้เย็นอยู่ตรง เออทั้งหวานไม่ไหวมันเป็นไง กินไม่ไหว แต่เปรี้ยวจะกินได้มาก
อืม
ไม่ทำอะไรจะอะไรต้องสั่ง
รีบๆสั่งกันนะ ใกล้หมดแล้วนะบอกให้ ทำก็กว่าจะได้นะทุกคน ฉันยังไม่ค่อยอยากทำไงอืม แต่ลูกค้าเก่าๆเขาเรียกร้องมากันเยอะ ทำก็ทำ
อือหือ เยอะไม่น้อย
ก็จะทอดหอมทอดกระเทียมเนาะหอมกระเทียมก็ต้องทอดโอ้โห อืม
ยาก็ได้
ดูปาก
ผมเยอะ
หน้าตบไหม <laughs> อร่อยจริงอืม หมดแล้ว กวาดให้เอี่ยมอร่อย อืม ใครยังไม่ได้สั่งรีบสั่งนะ บอกให้ เรียบร้อยอืม จริงๆแล้วอยากจะเอาอีกแต่ไม่ไหวเนาะ พอกินเยอะเกินก็ไม่ดี จะเอาไว้ขายมั่ง <laughs> กินเยอะเกินก็เปลืองไงเออกินเยอะ <laughs> ได้เอาไว้ขาย <laughs> แต่มันก็มีข้อเสียนะทุกคน อืม ไขมันเนี่ย ไขมันไตรกลีเซอไรด์มันจะขึ้นนะ ใช่ไหมกินแล้วต้องออกกำลังกาย เนี่ยกินทอดอ่ะหอมทอดกระเทียมทอดเนาะ แล้วมาเจอกากหมูกรอบๆอีกอะ นี่แหละข้อข้อเสียของมันอะ <laughs> กลัวเป็นไขมันนี่แหละ <laughs> จ๊ะเอ๋ มาแล้วจ้ายาย
เออ กล้วยมาเหรอ
กล้วยของคุณยายไง
ฮะ
กล้วยของคุณยาย
เออขอบคุณค่ะ
ยายไม่ได้กินมาสองเช้าแล้วไม่เหรอ
เช้าเดียวมั้ง
เมื่อเช้าได้ได้กินป่ะ
เมื่อเช้าไม่ได้กิน
เมื่อเช้าวานนะ
กิน
เช้าวานกินใช่ไหม
เออ
อันนี้เก็บไว้ดีระวังคนมาลักนะ
อืม
เนี่ยไว้กินตอนเช้ารู้เปล่า
อืม
คนจะมาลักต้องซ่อนไว้ดี ขโมยมันเยอะ
<chuckles>
จะมาจะมาลักกล้วยเขาจะยาย
<chuckles>
ใช่ไหม
เออ เรื่องผีกอบไม่แน่เอา
เออวันนี้เดี๋ยวจะจะทำกระทงให้ลอยเนี่ย หรือจะไปลอยในตลาดกัน
ไม่ ไม่ไปว่าขากูอย่างงี้ มันจะไปยังไงวิ่ง
เผื่อจะออกวิ่งได้มั้ง
ไม่ได้
เดี๋ยวนี้ก็ลอยกระทงกันลอยไหม
ร้อยก็ร้อย ไม่ร้อยก็ได้เหมือนกัน
เหรอแล้วแต่
ได้บุญเหมือนกัน
ได้บุญเหมือนกัน
หือ กูร้องเพลงไปตั้งแต่แล้ว
ร้องเพลงเป็นนักหนาแล้วร้องเพลงก็ได้บุญใช่ไหม
เออ ได้เอง
เออ
ลอยกระทงอะ
เออเออ ร้องเพลงลอยกระทงเป็นนักหนาแล้วใช่ไหม
เออ
ร้องให้คนอื่นฟังก็ได้บุญ
ก็ได้เอง ก็ร้องให้คนอื่นก็รู้จำได้อะ
เหรอ
ก็ไปลองมั่งอะสิ
เหรอเออ
ก็ต่อติดต่อกันไปเรื่อย
เหรอ
เออ
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เองยายร้องไปเยอะแล้วใช่ไหม
เออ ไม่ว่าใครก็
เมื่อเช้าร้องว่ะ
ยายร้องเพลงกระทงหน่อย
เหรอไม่ว่าใครก็บอกงั้น
เออ